สวัสดีค่ะ Travel Kids Thailand วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดนางตะเคียนนะคะ ยักษ์แม่ใหญ่ค่ะ เข้ามาด้านหน้านะคะ จอดรถปุ๊บจะเจอท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบของท้าวเวสที่วัดจุฬามณีด้วยนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ให้โชคลาภแก่ผู้คนแถวนี้มากมายแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ได้ตั้งใจที่จะมากราบนะคะ ยักษ์แม่ใหญ่ ชื่อเต็มๆว่าพระนางสุพรรณอัปสรจอมเทวีค่ะ เพื่อที่จะมาขอให้เราคลอดลูกง่ายนะคะ ขอโชคลาภได้ ขอสุขภาพนะคะ ซึ่งลูกที่คลอดออกมานะคะ ก็จะมีน้ำหนักดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรง แม่ก็แข็งแรงนะคะ เมื่อไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะคะ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ดูน่าเกรงขามมากเลยค่ะ
น้องต้าขา อย่าลูกทูบนะเอามือไปปัดได้ยังไง อือหือ หนัก
เอาเลย อืม สะเทือน สะเทือนมาก ไหนขอดูทำท่าทำทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย ถือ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 ใหม่ถือใหม่
ฮะ
ถือ ถือใหม่แล้วทำท่าใหม่ดิ ทำท่าเวียงหน่อย เออสัดเข้าไป สัดเข้าไป เออสัดเข้าไป เออ
ริมน้ำนะก็แบบโล่งปลอดปลอดโปร่งสมองมากค่ะ บริเวณนี้ก็สามารถให้ขนมปังได้นะคะ ให้แก่ปลานะคะ เขาจะมีขายด้วยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านนะคะ
<laughs> น้ำไหลตลอดเลยน่ะ อ๋อค่ะ ไหนปลายังไม่มีสักตัวเลยลูก เอาเหรอคะ โอเค โอเค อืม ระวังตกลงไปนะต้าเนี่ย ให้ขนมปังปลา โยนไปเลย ปลากินไม่ทันแล้ว เหรอคะ เออ นั่นไง นั่นไง เอาปลาตัวเล็กนั่นไง อุ้ย กินแล้ว กินแล้ว
น้ำมันไหลผ่านแล้ว
อืมใช่น้ำไหลตลอด
ใช่
กินไม่ไหวปลาบอกกินไม่ไหวสู้แรงน้ำไม่ไหวแล้ว
แรงน้ำไม่ไหวเหรอ
ค่ะ สู้ๆนะปลาน้อย หนูโยนเร็วๆสิลูก เอาชิ้นใหญ่เออชิ้นเล็กๆก็ได้ปลาตัวเล็กอ่ะ
แต่สีสวยดีนะปลาไม่เหมือนไม่เหมือนวัดอื่น
อืมปลาสวยอ่ะ
ไม่เหมือนวัดอื่นเลย
ใช่
ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปลาลายสไตล์นี้เท่าไหร่
อันนี้น้ำแม่กลองนี่
ชิ้นเล็กๆให้มันว้าวตัวใหญ่
พูดเบาๆลูกอย่าเสียงดังนี่ในวัดนะลูก
เหมือนที่หนูให้อาหารปลาวันแรก
ใช่ อันนี้เราอยู่ที่วัดนางตะเคียนนะคะ
เอาไปเลยเจ้าปลาตัวใหญ่
<laughs> ลมมาแล้วเย็นหน่อย เอาไปเลยเจ้าปลาตัวจิ๋ว
เอาไปเลยเจ้าปลาตัวจิ๋ว เอ้า เอ้า หล่น
หล่นอย่าอย่าหล่นลงไปกับน้ำนะคะลูก ไหนขนมปังมีอีกไหมคะไปเอามากินอีก
นี่ไงดูปลาน่ะดูมันอยู่
เออเห็นแล้ว